ค่ะ
จริงจริงจริงแต่ช่วงนี้ไม่หวานนะเนาะ
ก็
อืม
ช่วงนี้ไม่หวานต้องดู
ต้องดูว่ามันจะหวานได้อีกเท่าไหร่ เพราะว่าหลังจากนี้มันจะเริ่มมีเรื่องทำให้เราสั่นคลอนกัน
อ่า อือหือ
ใช่เพราะว่าอย่างตัวละครของพี่นุ่นนะครับวันนี้แบบมันจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นดินเนอร์ครั้งแรกของเราสองคนอะไรเงี้ยแล้วมันก็ต้องออกไประหว่างทางเพราะว่า
ค่ะ
เราก็ต้องไป
เพราะว่าเขารักฉัน
อ่าเอา
อุ้ย
ใช่
เขารักฉัน
สิ
คือคือ
เขารักฉัน
ใช่คือแบบ
เขารักฉัน
จะโดนหักคะแนนเพราะว่าแบบเราเราโดนเออเราโดนจี้เรื่องปมเยอะอะไรเงี้ยเพราะจริงๆมัน
ตอบซิตอบซิ
พอเป็นเรื่องของความแบบว่ารุนแรงที่บ้านนะแล้วแบบคิม
อ่าฮะ
อืม
หันก็โดนมาก่อนเนี่ย
เขามีภูมิหลัง
อืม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 
มีภูมิหลังอืม
ก็เลยจะ ให้เวลาเขาได้ตรัสรู้หน่อยครับ
อ๋อ
ครับ
คือมันจะมีเหตุการณ์ที่มาพิสูจน์รักแท้ว่างั้นเถอะ
สบายเลย
ครับผม
ว่ามันจะเกิดขึ้น
ไม่รู้พี่มิกเขาพูดอะไรแปลก
ยังไงดี
เป็นอย่างนี้แหละ
มิ้นท์ล่ะคะเราเองเป็นผู้หญิงเราต้องแบบว่าไฟขนาดไหนกับกับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้
คือณตอนเนี้ยในตัวนับดาวเชื่อใจคิมหันร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
แล้วเราแบบให้ใจ